เอาละครับไปชมต่อเลยครับไม่รอช้าครับคู่ 5 วันนี้นะครับ ระหว่างอาชีวศึกษาแพร่นะครับเจอกับนารีรัตน์นะครับ ตอนนี้สถานการณ์นะครับ ก็ตอนนี้สถานการณ์ที่ก็เป็น ทางด้านของ สมเม่นชนะ1นัดนะครับอาชีวะชนะ1นัดนารียังนะครับ ถ้าเกิดว่าอาชีวะชนะนี่ก็เป็นแชมป์กลุ่มไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในรัชนะนี่แน่นอนครับว่าว้าวุ่นเลยเดียวครับต้องไปนับคะแนนรวมนะครับ ซึ่งการนับคะแนนนี่จะนับคะแนนบวกอย่างเดียวครับไม่นับคะแนนที่เสียแต้มนะครับ ยังไงครับจังหวะนี้ไปลงชุดโอ้โหเฉียดไปเฉียดมาเอายังไงหมุนตัวอีกทีหนึ่ง เอาละครับ โอ้มาครับมิวสิกครับมิวสิก อ้าวมาจังหวะนี้2คะแนนไม่ได้ ยูโร อ๋อไม่ใช่ครับเป็นเพชรนะครับออกไปครับจังหวะนี้ อ้าวมาครับชูดไปถึงโอ้โห เอาอีกทีหนึ่งได้หรือไม่ชูดลูกนี้ไปได้ครับ มาครับ เต้ครับเต้เต้ยังไงเต้เอาเต้มาที่มิวสิกครับมิวสิกมิวสิกชูดลูกนี้โอ้โหไต่แม่ยังไงพวกไกกันอยู่ออกหลัง ช่วงเช้านี่จะเป็น3 on 3 บาสเกตบอลนะครับและเดี๋ยว ต่อไปนี่ช่วงบ่ายนะครับช่วงที่2นี่จะเป็นรอบรองของบาสเกตบอล 5x5 นะครับ อ้าวไปชนก่อนนะครับเปล่า ตอนนี้อีกสนามหนึ่งนี่ก็น่าจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวคงต้องพักก่อนนะแต่ตอนนี้มาดูสนามนี้ก่อนครับอย่าไปชมอย่างต่อเนื่องครับ เพชรครับเพชร เพชรเพชรยังไงเพชร เพชรเอายังไงชูดไปเลยโอ้โหไม่ได้ครับ ฮูโต ฮูโตโซมามิวสิกออกไปออกครับ คุณผู้ชมที่ดูบาสเกตบอลตั้งแต่วันแรกมานะครับจนมาถึงตอนนี้นี่โอ้โหเป็นระยะเวลาที่วันนี้เป็นวันที่3แล้วนะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆคงจะหายคิดถึงอย่างแน่นอนครับสำหรับบาสเกตบอลในจังหวัดแพร่นะครับ ส่วนโปรแกรมในครั้งต่อไปนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นรอบชิงชนะเลิศแล้วก็วันเสาร์ครับไปเจอที่กอเรซีครับ กับหอการค้าแพร่คิสครับ น้องเพชรชูลูกนี้ไม่ได้ครับเอาละครับตอนนี้โอ้โหยังครับ เบสิกโซมาที่ผู้โตชุดเลยไป3-1ลงครับมาด้านของมิวสิก 1-0 ครับตอนนี้ ผู้โต ส่งมาเอาปัดไปก่อนครับเอาละครับ โอ้โหดูครับกูกริกกันอยู่เป้า ตอนนี้นายรัฐนำ 1-0 อยู่นะครับ ถ้านารีรัตน์ชนะได้ต้องไปวัดผลที่เหลือนะครับแพ้ว่าคะแนนใครจะดีกว่านะครับ น้องฟุกครับชูลูกโทษ ชูลูกนี้ไม่ลงครับ ยังไงหมุนตัวทีนึงน้องยูโรยังไงหาจังหวะอยู่ไปที่เพชรลูกนี้ไปแห่ไปถึงครับ เต้ครับเต้ยังไงเต้แห่เต้พลิ้วเลยโดนแย่งบอลโอ้โหเอายังไงเอาลื่นครับโอ้โห รอลื่นครับจังหวะนี้ เหลือ3นาทีกว่าๆนะครับสกอร์นี่ในรัฐนำ 1-0 นะครับบาสเกตบอลนะครับไม่ใช่ฟุตบอลนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับสกอร์แบบนี้นะครับ เอาละครับยังไงเอามิวสิกโซมาที่ เต้ครับเต้ยังไงเต้หาจังหวะอยู่เต้ลูกนี้ไม่ลง ปูโตโอ้ย เต้ครับ2คะแนนไม่ได้ เฮเกอร์เลยกองเชียร์ เต้ครับเต้ยังไงลงโอ้โห 2-0 ออกหลัง เหลือไม่ถึง3นาทีครับ ไปกันต่อครับพูโต เอา walking คะแนนก็ไม่ห่างกันมากนะครับยังมีโอกาสไล่ทันอยู่ครับอาชีวะ เพชรครับเพชรส่ง2คะแนนไปเลยไม่ได้ครับ มิวสิก เอาละไปที่ยูโรครับ2คะแนนไม่ได้ครับ พูโต ยังไงออกบอกครับจังหวะนี้ เอาละครับยูโรครับยูโรชูลูกนี้ไปโลกเอามาแล้วครับตอนนี้ได้ของอาชีวะครับ1-2ภูโตครับภูโต ส่งมาที่เต้จังหวะนี้โลกครับโอ้โหหนีต่อครับ3-1 2คะแนนไปเลยไม่ได้ เอาละครับปัดบอลกันอยู่ออกครับ ขอเวลานอกครับ ตอนนี้เวลาเหลือ1นาทีกับอีก25วินาทีนะครับ ก็สำหรับรอบแรกนี่เดี๋ยวยังเหลืออีก1คู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจากนั้นก็พักอีกแป๊บหนึ่งนะ ก็จะเป็นพิริยาลัยเจอกับเทพนารีนะครับคู่ต่อไปโอ้โห ดูฟอร์มแล้วนี่ก็น่าจะสูสีครับคู่นี้เดี๋ยวติดตามกันนะครับคู่สุดท้ายของรอบแรกนะครับและเดี๋ยวจากนั้นก็เดี๋ยวไปกันต่อเลยครับกับรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับ ลุยกันต่อครับ เพชรจังหวะนี้อ้าวไม่ได้เอาแล้วครับได้ชุดโทษครับ ทางฝั่งของอาชีวะ เอาละครับจะชุดโดยน้องเพชร ชุดลูกโทษจังหวะนี้ ลงครับ เอาละครับไล่ขึ้นมาครับ2-3ครับ เต้ครับเต้จังหวะนี้ลงโอ้โห เอาละครับ4-2ครับ เหลือ1นาทีกว่าๆครับ2คะแนนครับโอ้โหยังครับ อ้าว ยังไง เปล่าครับ อ้าวชูดไปเลยครับโอ้โห คณะขอเดียวโลครับเอาแล้วครับ4 เท่ากันครับ เอาเกมกลับมาสนุกแล้วครับตอนนี้อ๋อครับโอ้โห หรือนี่จะเสมอกันอีกหนึ่งคู่ครับ เวลาตอนนี้เหลือ50 กว่าวินาทีครับ เอาละครับโอ้ยมีชนกันออก ไปเลยครับไปเลยครับจังหวะนี้ สวนไปเลยครับโอ้โหเฉียดไปครับเอาละครับเต้ครับเต้เอาไปส่งให้ครับภูโตภูโตยังไง เอามาแหมจะหลอกยิง มิวสิกมิวสิก ภูโตภูโต2 คะแนนจังหวะนี้โอ้โห ลงครับ ไปแล้วครับองค์นาที2 คะแนนสวนกันมาไม่ได้ครับเอาแล้วครับ10 วินาทีสุดท้ายครับ เอาแล้วครับเจมิสุดท้าย5 4 3เอ้า ยังไง เอ้า เอ้า2 1แล้วก็ โอ้ไม่ลง หมดเวลา เป็นว่าในรัฐจังหวัดแพร่เอาชนะอาชีวศึกษาแพร่ไป6-4นั่นหมายความว่าต้องไปนับคะแนนเลยครับในสายเอครับว่าใครจะทำคะแนนได้ดีกว่านะครับ